ภาวะโลกร้อนกำลังก่อตัวสร้างความน่าสะพรึงกลัวที่จะก่อเกิดอันตรายต่อผู้คนต่อระบบนิเวศและต่อสัตว์ป่านานาชนิด ความจริงที่เห็นได้ชัดก็คือธารน้ำแข็งที่กำลังละลาย น้ำแข็งขั้วโลกสลายชั้นดินเยือกแข็งที่อุ่นขึ้นปะการังที่กำลังตายระดับน้ำทะเลที่กำลังเพิ่มสูงขึ้น ระบบนิเวศที่กำลังเปลี่ยนแปลงและคลื่นความร้อนที่ทำให้ถึงแก่ความตายได้ ไม่เพียงแต่นักวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่กำลังเป็นประจักษ์พยานของความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ตั้งแต่ชนเผ่าอินูในทวีปอาร์กติกทั้งตอนเหนือสุดจนถึงชาวเกาะใกล้เส้นศูนย์สูตรผู้คนกำลังดิ้นรนเพราะผลกระทบจากภาวะโลกร้อน แต่ทั้งหมดเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นมนุษย์กำลังประสบกับภาวะโลกร้อนที่ภาวะเสี่ยงอันตรายและมนุษย์ต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะโลกร้อนอันเป็นหายนะที่จะเกิดขึ้นหากยังปล่อยปละละเลยให้สภาพในปัจจุบันดำเนินต่อไปเช่นนี้ ภาวะโลกร้อนทำให้เชื้อโรคต่างๆสามารถฟักตัวและเติบโตได้ดี นอกจากจะมีโรคแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเชื้อโรคอาจมีการกลายพันธุ์โรคที่เคยหายไปจะบังเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งและการระบาดของโรคต่างๆจะขยายวงกว้างและรุนแรงมากขึ้น กรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีโรคที่จัดว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ และโรคอุบัติซ้ำที่รุนแรงเกิดขึ้นหลายชนิด มีสาเหตุมาจากภาวะโลกร้อน และเป็นโรคที่ประเทศไทยต้องเฝ้าระวังถึง 13 โรค สาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อนถูกชี้ชัดว่าเกิดจากการใช้พลังงานจนเกินขีดจำกัดของมนุษย์ยุคปัจจุบัน ซึ่งส่งผลให้เกิดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การหันเข้าหาพลังงานทางเลือก ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด เกิดผลกระทบต่อโลกน้อยที่สุด จึงเริ่มได้รับความสนใจ และมีการศึกษาอย่างจริงจัง เริ่มมีการทดลองใช้พลังงานทดแทน แทนที่จากเดิมที่นิยมการใช้พลังงานจากแหล่งที่ใช้แล้วหมดไป ที่เรียกกันว่าพลังงานสิ้นเปลือง และยังมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงมากมาโดยตลอด พลังงานทดแทนเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วสามารถหมุนเวียนมาใช้ได้อีก หรือที่เรียกว่าพลังงานหมุนเวียน Renewable Energy ได้แก่แสงอาทิตย์ ลม ชีวภาพ ชีวมวล น้ำ และไฮโดรเจนเป็นต้น ทั้งหมดนี้ล้วนนับว่าเป็นพลังงานที่สะอาด ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นแหล่งพลังงานที่มีอยู่ในท้องถิ่น การพัฒนามีความเหมาะสมทั้งทางด้านเทคนิค เศรษฐกิจและสังคม และช่วยแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง คือผลของการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำโดยตรง และยังถือเป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมด เนื่องจากระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นและลดลงตามระดับแรงดึงดูด สามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ และเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะน้ำขึ้นน้ำลง เกิดขึ้นจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบดวงอาทิตย์ แล้วก่อให้เกิดแรงดึงดูดจากทั้งสองด้าน สามารถผลิตขึ้นได้ โดยทำให้น้ำสามารถถูกเก็บได้โดยวัสดุแบบพิเศษ เพื่อเก็บน้ำที่ขึ้นสู่ระดับน้ำสูงสุด เมื่อน้ำขึ้นสู่ระดับสูงสุด ก็ลงไปในบ่อที่ถูกสร้างขึ้นมา เก็บน้ำส่วนนี้โดยเฉพาะ เมื่อน้ำลดระดับลง ก็จะเกิดแรงดันที่จะดันประตูน้ำให้น้ำไหลบ่าออกจากบ่อได้ ส่วนแตกต่างของระดับน้ำในหนองน้ำและน้ำในบ่อ จะเป็นการสร้างพลังงานที่สามารถใช้งานได้ เมื่อน้ำทั้งหมดถูกปล่อยออกไป เมื่อน้ำในหนองน้ำมีระดับน้ำต่ำมาก น้ำในบ่อจะถูกปล่อยด้วยช่องพิเศษที่ติดตั้งกังหันผลิตไฟฟ้าไว้ด้วย ความแรงของกระแสน้ำจะทำให้กังหันดังกล่าว หมุนเพื่อผลิตไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ พลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลง คือพลังงานที่มีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากการผลิตที่พึ่งพาระดับน้ำเป็นหลัก ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือมลพิษอื่นๆ ไม่ต้องการน้ำมันเชื้อเพลิง และมีต้นทุนต่ำ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ถูกใช้งานอย่างมากแล้วในหลายส่วนของโลก และมีศักยภาพในการผลิตพลังงานมากกว่าการบริโภคพลังงานของโลกในปัจจุบันหลายเท่า หากใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสม พลังงานแสงอาทิตย์สามารถใช้โดยตรงเพื่อผลิตไฟฟ้า หรือสำหรับทำความร้อน หรือแม้แต่ทำความเย็น โดยมีวิธีการมากมายที่สามารถนำพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้งานได้ สวนสัตว์เชียงใหม่ได้ดำเนินการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ในอาคารศูนย์การเรียนรู้สู่คิดโซน โดยสามารถนำพลังงานมาใช้ประโยชน์ในส่วนต่างๆ เช่น ไฟฟ้าแสงสว่าง อันเป็นการลดการบริโภคพลังงานของโลกได้เป็นอย่างดี ตัวอย่างเช่น ฟาร์มเซลล์แสงอาทิตย์ในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นกระจกขนาดใหญ่ รวมแสงอาทิตย์ให้อยู่ในเส้นหรือจุดเดียว ความร้อนที่ถูกสร้างขึ้นนี้ใช้ผลิตไอน้ำ จากนั้นไอน้ำที่ร้อนและมีแรงดันสูง ให้พลังงานกับใบพัด ซึ่งทำให้เกิดไฟฟ้า ในภูมิภาคที่แสงอาทิตย์ร้อนแรงมาก โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ สามารถรับประกันได้ว่าจะมีการแบ่งกันผลิตไฟฟ้าได้ปริมาณมากเท่าๆกัน โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่มีความสามารถในการผลิตอยู่ตัวแล้ว จะผลิตไฟฟ้าได้เกิน 5,000 เมกะวัตต์ ภายในปีพุทธศักราช 2558 ตามที่ได้คาดการไว้ และพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่มีความสามารถในการผลิตอยู่ตัวแล้วทั่วโลก อาจเพิ่มขึ้นไปถึงเกือบ 30,000 เมกะวัตต์ ซึ่งมากพอที่จะจ่ายไฟฟ้าให้กับบ้าน 30 ล้านหลัง พลังงานลม การนำลมมาใช้ประโยชน์จะต้องอาศัยเครื่องจักรกลสำคัญ คือกังหันลมในการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลมเป็นพลังงานกลก่อนนำไปใช้ประโยชน์ ที่สำคัญพลังงานลมใช้ไม่มีวันหมด และกระบวนการผลิตไฟฟ้าจากลมยังไม่ปล่อยของเสียที่เป็นอันตรายต่อสภาพแวดล้อมอีกด้วย แต่การใช้พลังงานลมเพื่อการผลิตไฟฟ้า ความเร็วลมจะต้องสม่ำเสมอ หรือกำลังลมต้องไม่น้อยจนเกินไป เฉลี่ยทั้งปีกำลังลมควรไม่น้อยกว่าระดับ 6.4 ถึง 7.0 เมตรต่อวินาที ที่ความสูง 50 เมตร ถึงจะสามารถผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมได้ดี ภูมิประเทศที่มีความเร็วลมเหมาะสม ได้แก่บริเวณฝั่งทะเลแถบยุโรปเหนือ หรือช่องเขาในอเมริกา พลังงานไบโอดีเซลเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการนำน้ำมันพืชชนิดต่างๆ หรือไขมันสัตว์ รวมไปถึงน้ำมันใช้แล้วจากการปรุงอาหารมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งจะนำมาผ่านขบวนการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยการเติมแอลกอฮอล์ เช่น เมทานอล หรือเอทานอล และตัวเร่งปฏิกิริยา เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์ ภายใต้สภาวะที่อุณหภูมิสูง เพื่อเปลี่ยนเป็นเมทิลเอสเทอร์ เอทิลเอสเทอร์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไบโอดีเซล และได้กลีเซอรอลเป็นผลพลอยได้ ใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมยาและเครื่องสำอางต่างๆ คณะกรรมการไบโอดีเซลแห่งชาติ และสำนักงานป้องกันสิ่งแวดล้อมของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รายงานว่าไบโอดีเซลสูตร B100 และ B20 สามารถลดมวลปลดปล่อยจากการเผาไหม้ได้อย่างมีนัยสำคัญ ผลการทดลองใช้น้ำมันไบโอดีเซลกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 145 แรงม้า ยังระบุได้ว่าสามารถลดควันดำได้มากกว่า40%พลังงานทางเลือกที่สะอาดเหล่านี้เป็นความหวังสำหรับโลกที่จะช่วยชะลอภาวะความร้อนที่เกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งอาจจุดชนวนให้เกิดการละลายของพืดน้ำแข็งทั้งหมดในเกาะกรีนแลนด์ในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า นอกจากนี้หายนะจากการปล่อยก๊าซมีเทนอย่างมหาศาลจากมหาสมุทรซึ่งทำให้ก๊าซมีเทนในบรรยากาศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและส่งผลให้โลกร้อนขึ้น มนุษย์ไม่เคยถูกกดดันให้ยื้อยุดกับวิกฤตสิ่งแวดล้อมที่หนักหน่วงเช่นนี้มาก่อน ถ้าเราไม่ลงมือทำอย่างเร่งด่วนและทันทีเพื่อหยุดภาวะโลกร้อน หากเราไม่ช่วยกันเยียวยาเสียแต่วันนี้ อาจเกิดความเสียหายที่ไม่สามารถย้อนกลับคืนได้อีกเลย